เหนื่อยจากเมืองใหญ่ พักใจที่เมืองคอน เราเป็นวัยรุ่นใจวุ่นวาย ผู้หนีออกจากเมืองใหญ่เป็นการชั่วคราว และนี่คือคุณน้า ไกด์จำเป็นที่สัญญาว่าจะทำให้เราหายเบื่อ เริ่มต้นทริป เพื่อความเป็นสิริมงคล เราจะต้องไปไหว้พระกันก่อน คุณน้าพาเรามาวัดที่มีสีชมพูโดดเด่นมาก ก็แปลกตาอยู่นะ คุณน้าบอกว่านี่คือวัดยางใหญ่ เมื่อปี สองพันห้าร้อย พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ได้เป็นประธานในการทำพิธีเบิกเนตร ฉลองสมโภชหลวงพ่อวัดยางใหญ่ ทำให้มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่มากมาย จนเกิดเป็นคำว่าขอได้ไหว้รับณเมตตามหานิยม และสาเหตุที่วัดนี้เป็นสีชมพู นั่นเป็นเพราะมาจากตำนานของพญานาคราชที่ชื่อว่าท้าวชมพูจิตที่ตาพลานบุญได้เคยช่วยชีวิตเอาไว้ และหลายๆคนก็เรียกวัดนี้ว่าวัดยางใหญ่ตาพลานบุญ เอาล่ะ เริ่มต้นทริปกันมาขนาดนี้ เราให้ชื่อทริปนี้ว่า จาริกแสวงธรรมและกันนะ ไปจาริกกันต่อกับโบราณสถานที่อยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ โบราณสถานตุมปัง และคำว่าตุมปังคุณน้าบอกว่ามีสำเนียงคล้ายกับภาษายาวีว่าตุมปัด ซึ่งแปลว่าที่อยู่ และดูเหมือนคุณน้าจะกลัวนะ ว่าวัยรุ่นแบบเราจะเบื่อ เลยพามารีแลกซ์กันสักหน่อย แต่ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ นั่นก็คือหอชมฟ้า หรือโบต้าสกายทาวเวอร์ เอาล่ะ เราว่าทริปนี้ชักสนุกแล้วสิ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง คุณน้าพาเรามากินของว่าง ที่ลันเบอร์เกอร์ เจอกับเบอร์เกอร์ไซส์ยักษ์ๆทำเอาเราว้าวออกมาเลยทีเดียว บอกเลยว่าอร่อยมาก ไกด์จำเป็นยังบอกเราว่ามาถึงเส้นทางนี้แล้ว ก็ต้องแวะที่นี่เลย เพราะว่าที่เนี่ยมีอะไรดีๆเยอะเลย นั่นก็คือบ้านแหลมโฮมสเตย์ จุดต้อนรับนักท่องเที่ยวของถิ่นหน้าทับ และที่ทำให้เราตื่นเต้น เราได้เจอกับมัสยิดสีชมพูสดใส แถมยังได้ฟังเรื่องเล่าของพิธีกวนอาซูรอของพี่น้องชาวมุสลิมอีกด้วย และเที่ยวชุมชนทั้งทีก็ขอทำตัวให้กลมกลืนกันกับพื้นที่สักหน่อย คนที่นี่เขาใจดีนะ พี่เขาพาเรานั่งซาเล้งเที่ยวด้วย พาเราไปดูการทำหัตถกรรมหางอวนที่ไม่ได้ทำจากอวนไนล่อนอย่างที่เข้าใจ แต่เป็นยอดลานต้นไม้นี่แหละ แล้วพาเราไปที่สวนมัลเบอรี่ปลอดสารพิษ และยังกินกันต่อที่บ้านแหลมโฮมสเตย์กับเมนูข้าวมันทะเลโคลน ก่อนปิดทริป คุณน้าบอกว่าได้เตรียมเวิร์กช็อปสนุกๆ ให้เราได้ทำด้วยนั่นก็คือการปั้นดินปั้นไหที่ศูนย์การเรียนรู้เครื่องปั้นดินเผาบ้านแม่ยิง ถึงเวลาที่ต้องกลับแล้ว เราเลยเลือกเดินทางกลับโดยรถไฟ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่สะดวกอีกเส้นทางหนึ่ง ก่อนถึงสถานีรถไฟ เราเจออาคารสถาปัตยกรรมที่สวย เลยขอน้าแวะเข้าชมสักหน่อยนึง และนี่ก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับแล้วจริงๆ สำหรับทริปนี้แม้จะเป็นทริปสั้นๆ แต่ทำให้เราได้เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะความแตกต่างที่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ประวัติศาสตร์ เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่อยู่บนพื้นที่เดียวกัน ภูมิปัญญาแบบเก่า ผสมผสานกับคนรุ่นใหม่ ความแตกต่างที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวและมีเสน่ห์ บางทีนี่ก็อาจจะเป็นคำตอบให้กับความคิดที่เรากำลังวุ่นวายอยู่ก็ได้ เพียงแค่เราเปิดใจเข้าใจและยอมรับในความแตกต่าง เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ขอบคุณทริปดีๆครั้งนี้นะ ขอบคุณนครศรีธรรมราช